ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถไถคูโบต้าตัว สี่สิบเจ็ด แรงนะคะ ทางร้านของเรา ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ ก็มีตัว L สี่เจ็ดศูนย์แปด เป็นตัว ดี ที เสากลม เสาหลังคาแบบกลมมานำเสนอหนึ่งคันนะคะ แต่เมื่อวานนี้มีตัว เอส พี ลงให้ชมแล้วกันหนึ่งคันนะคะ วัน วันนี้ก็เลยมารีวิวตัว ดี ที ให้ชมอีกหนึ่งคันค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็ใส่ใบเกตให้ใหม่หนึ่งใบนะคะ สวยๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่ยางใหม่ให้อีกสี่เส้นนะคะคันนี้ เล่มทะเบียนชุดโอนลอยมีให้ครบค่ะ แล้วก็คันนี้มีหางใหม่ให้ด้วยนะคะ เป็นใบยี่สิบสองนิ้วของตราเพชรค่ะ ด้านท้ายนี้ทีมงานก็จัดเต็มให้เลยนะคะ มันเล่นแบบเปลี่ยนทุกตัวเลยเนาะ ตัวกลางตัวซ้ายตัวขวาโซ่ซ้ายขวานี่คือใส่ให้ใหม่หมดเลยนะคะ ชุดไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟสองผานหลังคงหลังคาค่ะ จัดเต็มเลยนะคะคันนี้ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง หกหกเก้า ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง ค่ะ สามแสนหกหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองค่ะ ยางใหม่สี่เส้นแล้วก็หางใหม่ ใบดันก็ให้ใหม่นะคะ ราคาดีงามเลยค่ะ สำหรับรถสเปคนี้เนาะ สามแสนหกหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ติดต่อมาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง หกหกเก้า ค่ะ เจ้าของร้านรีวิวรถไถเองนะคะ ขายเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือว่าหน้า อ่า Facebook ค่ะ กับช่อง Market ต่างๆ ผ่านทาง Facebook เนาะค่ะ เบอร์โทรศัพท์ก็หลักๆก็ใช้เบอร์นี้ แล้วก็ของเฮียของแฟนนะคะ ที่เป็นคนขับรถ ก็ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง ค่ะ รถเก็บงาน รถเก็บสภาพก็ลดได้บ้างนิดหน่อยนะคะ ต่อรองราคากันได้บ้างนิดหน่อยค่ะ มีโปรโมชั่นส่งให้ฟรีในระยะ หนึ่งถึงสามร้อย กม.ด้วยนะคะ แต่ว่าก็จัดส่งให้ได้ทั่วประเทศค่ะ จะอยู่เหนืออยู่ใต้ก็ส่งให้ได้หมดนะคะ ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มสำหรับภาคเหนือภาคใต้ค่ะเดิมทีคันนี้รถไม่ผุนะคะ ก็เป็นรถทำไร่ทำนาของเราปกติค่ะ ไม่ใช่ลงนาจ๋ามานะคะ รถเขตอีสานแถวอุดรของเรา ก็จะเป็นรถทำไร่ทำนาเป็นปกติค่ะ จะไม่เหมือนรถทางเขตอื่นเนาะ หารถสวยๆต้องแวะมาหาเรานะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ค่ะ ได้ทั้งใบเกตหน้าใหม่ ยางใหม่อีกสี่เส้น หางก็หางใหม่ค่ะ ไปใช้งานกันยาวๆเลยนะคะ เช็ครั่วซึม เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อย เอาไปแบบพร้อมใช้เลยค่ะ จะจบหน้าร้านก็แวะเข้ามาชมมาทดลองขับที่ร้านของเราได้ตลอดเลยนะคะ เปิด แปดโมงเช้าไปจนถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.ไม่มีวันหยุดค่ะ หากจะจบออนไลน์ก็สามารถแอดไลน์เบอร์โทรแม่ค้ามาได้เลยนะคะ วิดีโอคอลชมรถ ชมสินค้าชมหน้าร้านของเราจนกว่าจะพอใจนะคะ ก็สามารถโอนมามัดจำแล้วก็ออกสัญญาซื้อขายให้นะคะพวกสลักคู่หน้านี้ก็ใส่ให้ใหม่นะคะ กระบอกใบมีดก็ไม่มีรั่วซึมค่ะ พวกของเหลวทางเราก็ทำให้เรียบร้อยหมดนะคะ ลูกหม่งลูกหมากลูกปืน
เปลี่ยนใหม่ ตัว
ค่ะ
ตัวลูกหมากลูกต่อนี่เปลี่ยน
พวกลูกหมากนี้เขาเปลี่ยนใหม่หมดค่ะระบบหม้อน้ำปกติค่ะ นิ่งๆสวยๆเลยนะคะ เครื่องดีไม่มีอายค่ะ พวกระบบไฟแต่นี้เราก็ทำให้ติดหมดนะคะ แต่ไม่รู้เขาต่อไว้ยัง อ่ะต่อไว้แล้วค่ะมีกล่องเครื่องมือด้านใต้เบาะค่ะ พื้นเดิมไม่ผุนะคะ
ปั่นไม่เคยใช้งาน
ค่ะ เขาปั่นคันนี้ไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะคะ แสดงว่าข้อมูลคันนี้ที่แม่ค้าลงไว้เมื่อกี้ที่เป็นทั้งรถไร่รถนานี้ ไม่ได้ทำนาเลยนะ ไม่ได้ใช้โรตารี่เลยนะ รถไร่มาเดิมๆเลยนะคะคันนี้ สวยๆอีกหนึ่งคันค่ะ หวังว่าจะถูกใจทุกๆท่านนะคะสำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที คันนี้ค่ะ แม่ค้ารอจบกับลูกค้าอยู่นะคะ ไม่ว่าจะหน้าร้านหรือว่าออนไลน์ค่ะ ติดต่อแม่ค้าโดยตรงเลยนะคะ ศูนย์ แปดศู ศูนย์ สี่หนึ่งสี่หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ เย็นวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ฝากอีกหนึ่งคันค่ะ